ไอ้ห่านี่มันเด็กอุดรพิทักษ์นี่หว่า
เฮ้ย มึงแม่งแก๊งไอสึนามิปะวะ
ทำไม มึงมีปัญหาอะไรกับกู
อ้าว ก็ถ้ามึงอยากผ่านทางนี้นะเว้ย กูว่า ก็ต้องมีค่าผ่านทางปะวะ
พ่อพวกมึงเป็นเจ้าของถนนเหรอ
เฮ้ย ปากดีนะไอ้สัตว์
เฮ้ย มึง เฮ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เหงื่อกูยังไม่ออกหยดเลย
เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
โอ้เชี่ย เก่งจริงมึงก็ตามมาไอ้สัส
โอ้ยสัตว์สัตว์จริงนะเว้ย นี่เฮียนี่เฮียทำเรื่องกูเหรอ ขอลงไปดิ พวกมึง เฮ้ยแม่งไปไหนแล้ววะเฮ้ยพวกมึงทางนี้
ขอบใจนะ
ไอชิน ไม่เจอกันนานเลย มึงสบายดีวะ
มึงถามเพื่อ
กูดีใจนะ ที่ได้เจอมึงอีก
มึงยิ้มเหี้ยอะไร
ที่มึงไม่ต่อยกู เพราะมึงยังเห็นว่ากูเป็นเพื่อนใช่ปะ กูไม่มีเพื่อนแบบมึง
ต่อไปนี้ มึงอย่ามาเรียกชื่อกูอีก
อะไรอ่ะ
ได้เบอร์อะไร
สิบสองครับ
สิบสองอยู่นี่
ชัดเจน
เลยชัดเจนลองลองก่อนลองก่อนเร็วเร็วลองเร็วชัดเจนลอง
ดึงออกมาเลย
ลองลองลอง เจน มันไม่ยากชัดเจนลองเร็ว
โอ้ชินครับ ชินมาแล้วครับ
ชิน
ไอชิน กูไม่คิดว่ามึงจะมาเรียนเร็วขนาดนี้
เออน้องกูหายป่วยพอดีอะ แล้วชัดเจนแม่งก็ส่งข้อความชวนกูมาเรียนทั้งวัน
ชัดเจนอีกแล้วเหรอ
ชัดเจนขอโทษนะครับ ที่ส่งข้อความหาชินเยอะเกินไปอะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรชัดเจนเอาจริงอยู่แต่บ้านก็เบื่อ แล้วแม่งมาเรียนวันแรกแม่งโดนพวกเทพบุรพาเล่นเลย แต่พวกแม่งก็กากเหมือนเดิม
เออแต่มึงมาเรียนก็ดีแหละ แก๊งเซนนิมิจะได้ยึดที่นี่สักที
เออ ทำอะไรกันวะ
ไม่ไงตาชัดเจน
ชัดเจน
มึงจัดการชัดเจนเลย
มันต้องดึงอันนี้
ชัดเจนดึง
ชัดเจนดึงเร็ว
ชัดเจนเร็วเร็ว
ชัดเจน
ไม่งั้นจะฟ้องชินนะ
ดึงเลยนิดเดียว
เปลี่ยนอันไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้
มันออกชัดเจน
เหี้ยเอ้ย ไม่ต้องอยู่ห้องเดียวกับแม่งเลยวะ
มึงรู้จักมันเหรอ วันก่อนแม่งก็มาถามหามึง
เออ ชินกูมีเรื่องอยากคุยกับมึง
กูไม่มี
แต่ว่ากู
เฮ้ย ก็เพื่อนกูบอกไม่มีมึงหูหนวกเหรอวะหรือมึงอยากโดน
อย่าไปยุ่งกับมัน
ทำไมวะ มึงกลัวมาไหนชิน
กูไม่ได้กลัว แต่พวกมึงควรกลัว
ไอ้เซนเนี่ยนะน่ากลัววันๆไม่เห็นทำอะไรนอกจากนอน
ไอชินมึงรู้จักมันด้วยเหรอ
คนสันดานแบบเนี้ยอย่านับว่ารู้จักเลย
สันดานแบบนี้ หมายความว่าอะไรวะ
เราขอเตือนพวกเธอด้วยความหวังดีนะ สันดานจริงๆของมัน คือชอบทำร้ายคนอื่น ทำร้ายทุกคน ไม่เว้นแม้แต่เพื่อน